ไฮไลท์ในครึ่งแรกครับโอสถสภาสระบุรีเจอกับ ทีโอที Cat SC มีจังหวะใส่ด้วยซ้ายของยุทธนาชัยแก้วเลยครับบอลหลุดกรอบออกไป อีวานเมนซ่าก็มีส่วนกับเกมรุกของโอสถพอสมควรเลยครับมีจังหวะหลุดเดี่ยวมายิงแต่ว่าติดเซฟของ แซมมัว อาวิภูเปิดตรงนี้จะให้กับวสันต์แต่ว่าวสันต์เล่นไม่ได้ และแถว2เนี่ยเป็นทัพฟ้าบุญมาตุลเลยครับยิงบอลติดซ้ายหลุดกรอบ มีโอกาสยิงไกลอยู่ 2-3 ครั้งครับในครึ่งแรกของทางทัพฟ้า มีจังหวะเตะมุมของ ทีโอที ครับ เกือบไปเหมือนกันครับ อีวานเมนซ่าความเร็วของเขายังสร้างปัญหาให้กับทาง ทีโอที พอสมควรเลยครับ โฉบมาตรงนี้ตัดหน้าแซมมัวแต่ว่าซัดแล้วไม่ตรงกรอบเลยครับ จังหวะมงของโทมัสโคซ่าบอลก็ไปตรงตัวแมนชบาล่ามสมบัติอีก ครึ่งแรกเสมอกันอยู่0-0นะครับโอสถสภาสระบุรีและ
เปิดมาเสาสองบอลเลยมาทางนี้เอาครับ เจษฎาเบิ้ลแล้วเป็นโขกโอ้โหจริงๆด้วยครับขึ้นนำแล้วก็น่าจบเลยเจษฎา1-0
โอ้โหแล้วนี่แต่ว่า แทบจะเป็นประตูชัยประตูของ3คะแนนของทางโอสถเลยครับกฤษดาเกมเดนครับ ตัวสำรองของทางโอสถเลยครับนักเตะจากจังหวัดพัทลุงครับกฤษดาเกมเดน โอ้โห ทีโอทีเองมาสุมัญญาเปิดมาตรงนี้ครับ
แล้วเสีย
บอลฉลับเป็นใจให้กับทางกฤษดาพอดิบพอดีเลยครับคนที่ยกมาก็คือเจษดาครับที่ยกบอลย้อนกลับมา สิทธิศักดิ์จะงัดออกแต่ว่ามันสุดเหยียดจริงๆครับ
บอกว่า ยิงจังหวะนี้เด็ดขั้วหัวใจของ GOT ในเกม
ไม่ชนะติดต่อกันมา6เกมครับสำหรับโอสถ
ว่าได้อาจารย์ชัดชัยมาเหมือนได้ยาวิเศษมาเลยนะครับ จอร์จี้ไปไม่รอดสุรเดชทำได้ดีนะจอร์จี้ <laughs> ไปมีอารมณ์ใส่กับทางสุรเดช
ณรงค์สุวรรณโชติแหมไม่น่าเดิน ต้องปล่อยให้เกมดำเนินต่อไปครับ คือเหตุการณ์ฟาวล์เนี่ยไปอยู่ตรงหน้าโค้ชต้อมพอดีนะครับ ก็เลยจะดูหงุดหงิดเลยครับ
เอกราชต้องมาห้ามณรงค์แล้วครับมาห้ามลูกพี่แล้วครับเอกราชใจจำ ทีมงานของคิวทีเองก็ไม่ค่อยพอใจนัก
มิโลสลาฟคอสไปผลัก
เรื่องรับคอสไปผลักผู้ช่วยสิน ดูครับตามรายงานนี่ ครับเอกราชเป็นคนที่มี อีกไม่กี่นาทียังไงต้องเล่นกันต่อครับเดี๋ยวสงบสติอารมณ์ได้ก็น่าจะเล่นต่อให้เกมจบไปแบบ ที่เกมก็ไม่ได้บอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ปะทะกันหนักหน่วงแต่อย่างใดครับ
ครับ